สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของโครงการรถไฟไทยจีนหรือรถไฟสายอีสานในช่วงเฟสที่หนึ่งนะครับสำหรับความคืบหน้านั้นในคลิปนี้ผมจะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมดสามส่วนโดยส่วนแรกนะครับจะเป็นในส่วนของการก่อสร้างครับแล้วก็ส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของสัญญาที่เตรียมที่จะลงนามสัญญาในเร็วๆนี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในส่วนของการรอพิจารณานะครับสำหรับในส่วนของสัญญาที่มีการก่อสร้างอยู่สัญญาแรกเลยก็จะเป็นสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง ช่วงสีคิ้วถึงกุดจิกสัญญานี้ก็เป็นสัญญาที่มีระยะทางทั้งหมด สิบเอ็ด กิโลเมตรโดยบริษัทที่ก่อสร้างคือบจ Civil Engineering ที่เป็นผู้รับจ้างขณะนี้มีความก้าวหน้าไปแล้ว สามสิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ล่าช้ากว่าแผน สี่สิบเจ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับความล่าช้าอันนี้นะก็จะเป็นมาจากในเรื่องของการติดปัญหาในการส่งมอบพื้นที่แล้วก็อีกสัญญาหนึ่งเป็นสัญญาที่ หนึ่งขีดหนึ่ง สัญญานี้เป็นช่วงสัญญาแรกเลยนะครับที่มีการก่อสร้างของโครงการรถไฟความเร็วสูงนี้โดยช่วงนี้จะเป็นช่วงกลางดงบางอโศกระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรซึ่งกรมทางหลวงเป็นผู้สร้างโดยในขณะนี้ก็ได้มีการก่อสร้างแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็มาถึงในส่วนที่สองนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เตรียมที่จะลงนามสัญญาในเร็วๆนี้แล้วนะครับโดยสำหรับตามข่าวล่าสุดเลยก็เพิ่งจะมีการอนุมัติจากทางกกวลไปนะครับซึ่งจะเป็นในเรื่องของการอนุมัติรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อี ไอ เอ นะครับหรือรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมนั่นเองนะฮะซึ่งก็เร็วๆนี้นะครับก็จะมีการเริ่มก่อสร้างแล้วนะในสำหรับในส่วนของสัญญานี้ความคืบหน้าล่าสุดก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดสัญญาเนาะโดยสัญญาแรกนะก็คือสัญญาที่ สามขีดสอง ช่วงงานอุโมงค์ช่วงมวกเหล็กถึงลำตะคองระยะทาง สิบสองจุดสองสาม กิโลเมตร สัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าถึงลำตะคองระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร สัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงลำตะคองถึงสีคิ้วและช่วงกุดจิกถึงโคกกรวดระยะทาง สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้า กิโลเมตร สัญญาที่ สามขีดห้า ช่วงโคกกรวดถึงนครราชสีมาระยะทาง สิบสองจุดสามแปด กิโลเมตร สัญญาที่ สี่ขีดสอง ช่วงดอนเมืองถึงนวนครระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร สัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครบ้านโพระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร สัญญาที่ สี่ขีดห้า ช่วงบ้านโพถึงพระแก้วระยะทาง สิบสามจุดสาม กิโลเมตร สัญญาที่ สี่ขีดหก ช่วงพระแก้วถึงสระบุรีระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดหก กิโลเมตร และสัญญาที่ สี่ขีดเจ็ด ช่วงสระบุรีถึงแก่งคอยระยะทาง สิบสองจุดเก้าเก้า กิโลเมตร แล้วก็สัญญาล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งมีการพิจารณาอนุมัติจากทางบอร์ดการรถไฟเลยนะครับเป็นสัญญาที่ สี่ขีดสี่ งานก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นสัญญาทั้งหมดที่จะมีการลงนามสัญญาในเร็วๆนี้แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการก่อสร้างแล้วนะครับหลังจากที่เพิ่งผ่านจากการอนุมัติกกวลไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่สามนะครับที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาและอยู่ในระหว่างการรอประกวดราคาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสัญญานะครับสัญญาแรกก็จะเป็นสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ช่วงแก่งคอยถึงกลางดงแล้วก็ช่วงบางอโศกถึงบันไดม้าระยะทางรวม สาม สิบจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร สัญญานี้ขณะนี้อยู่ในระหว่างการพิจารณาเปลี่ยนแปลงรายงาน อี ไอ เอ ด้วย แล้วก็ล่าสุดมีเอกชนอุทธรณ์ผลการตัดสิน โดยอยู่ในระหว่างการพิจารณาของกรมบัญชีกลาง แล้วก็สัญญาที่ สี่ขีดหนึ่ง ช่วงบางซื่อถึงดอนเมือง สัญญานี้มีระยะทาง สิบห้าจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร โดยสัญญานี้เป็นสัญญาที่อยู่ในระหว่างการรอประกวดราคา แล้วก็เป็นสัญญาเดียวนะครับที่ยังไม่ได้มีการประกวดราคา โดยอยู่ในระหว่างการออกแบบโครงการร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่กลุ่ม ซี พี เป็นผู้รับจ้างในสัญญาของเชื่อมสามสนามบินนะครับ โดยสาเหตุที่ต้องมีการออกแบบร่วมกันก็เป็นเพราะเนื่องจากแนวเส้นทางมีการทับซ้อนกันนั่นเอง แล้วก็สลับในส่วนของงานสัญญาที่ สองจุดสาม งานวางรางระบบรางระบบระบบไฟฟ้า ระบบการเดินรถ ระบบอาณัติสัญญาณ พร้อมขบวนรถ ในสัญญานี้นะครับ จากเดิมที่จะมีการเตรียมที่จะลงนามสัญญาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็คาดว่าอาจจะมีการจ่อเลื่อนการเซ็นสัญญาออกไปในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยสำหรับสาเหตุที่อาจจะมีการเลื่อนออกไปนั้นเป็นเพราะว่าต้องรอดูท่าทีของประเทศจีนว่าพร้อมเซ็นสัญญาตามวันเวลาที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ด้วยนั่นเองนะฮะก็สำหรับในคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผมมีความคืบหน้าอะไรอีกเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกในครั้งต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้มาเจอกันในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอัปเดตความคืบหน้าอะไรกันนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ